สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูมนทิราชัยชนะ ในรายวิชานาฏศิลป์ไทยนะคะ เรายังคงอยู่กับเพลงฟ้อนทีอยู่นะคะนักเรียนอ่าเดี๋ยวชั่วโมงนี้เราจะมาทบทวนท่ารำของชั่วโมงก่อนหน้านี้นะคะอ่าสิ่งแรกเลยค่ะนักเรียนไปหยิบร่มมาเลยค่ะ คุณครูเชื่อว่าหลายๆคนถือร่มรอแล้วใช่ไหมคะเพราะเรารู้กันอยู่แล้วว่าชั่วโมงนาฏศิลป์เราจะต้องรำฟ้อนทีอ่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้หยิบคุณครูให้เวลาไปหยิบร่มเลยค่ะ อ่าร่มพร้อมแล้วใช่ไหมคะนักเรียน อย่าลืมเดี๋ยวเราจะทวนท่าก่อนที่จะเข้าเพลงช้าๆพร้อมกัน เพื่อรอเพื่อนบางคนที่เขายังปฏิบัติไม่ได้นะคะอ่าทบทวนก่อนท่าแรก ร่ม หันมาทางด้านขวามือของนักเรียน คุณครูย้ำนะคะว่าขวามือของนักเรียน หลังจากนั้นย่อลง ต้องย่อนะคะนักเรียนไม่งั้นมันจะเราจะส่ายก้นนะคะ ย่อลงสองเข่า พอครบจังหวะแล้วหยุด ยกเท้าขวาของนักเรียนเอียง เก้า หมุนรอบตัว หมุนรอบตัว เหวี่ยงล่ม มาวางที่ไหล่ซ้าย วางนับหนึ่งเลยนะคะ ช้าๆก่อน ส้นเท้าวาง นับสอง ส้นเท้า นับสาม ส้นเท้า นับสี่แล้วหยุดก่อนจังหวะ หลายๆคนยังไม่ได้จังหวะ นะคะ ทำไปเรื่อยๆ จนหมด แปดจังหวะ เท้าขวา ย่ำเลย หนึ่ง สอง สาม ยก หนึ่ง สอง นับหนึ่งชุด ทำทั้งหมดกี่ชุดคะ แปดชุดนะคะ เจ็ด สมมุตินะคะ หมดที่แปดท่าที่คุณครูให้การบ้านไว้วางเท้าลง ขยับร่มมาข้างหน้าหมุน ตบเท้า หนึ่ง ลง สอง ลง สาม วางร่ม สี่ ถูกไหมคะ อ่า เราทวนกันเท่านี้ เดี๋ยวเราลองเข้าเพลงตั้งแต่แรก จนถึงท่าหมุนร่มระหว่าง พร้อมไหมคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อ่าเป็นไงคะนักเรียนเราได้ทวนท่าสองรอบแล้วครูเชื่อว่านักเรียนทำได้นะคะเดี๋ยวชั่วโมงนี้เราจะมาต่อท่าเพิ่มกันพร้อมไหมคะอ่าเมื่อกี้นี้ เราเอาท่าที่เราหมดไว้นะคะนักเรียนหนึ่ง สอง สาม นั่งลงวางสี่ เราวางร่มไปเลยนะคะวางไปเลยไม่ต้องสนใจนะคะเราหันหน้าทางนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆลุกขึ้นยืนเอาเท้าก่อนเอาการยืนก่อนเดี๋ยวมือค่อยนะคะนักเรียนยืนหนึ่ง สอง สามสี่ อีกรอบนะคะนั่งลงไปสี่ หนึ่งค่อยๆยืนสองสามสี่เท้าขวายังเหลื่อมอยู่ ย่อลงตบเท้าเพื่อที่จะหมุนมาทิศหน้าหรือหน้าตรง ตบเท้าที่ห้าขยับตบเท้าที่หก มองเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดูเท้าก่อนสมมุติว่าร่มมันอยู่นะคะเดี๋ยวให้ดูเท้าก่อนเนาะ อ่ะ นั่งลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ยืนหนึ่ง สอง สาม สี่ย่อลงตบเท้าหมุนห้าขยับด้วยย่อ หก เจ็ด แปด ได้ไหมคะ จังหวะที่ห้าตบเท้าแล้วก็ขยับ ย่อลงตบแล้วก็ขยับ ตบขยับ ยืนสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หันมาหน้าตรง อ่า ต่อไปมาดูส่วนมือ เอาหน้าตรงก่อนแล้วกันนะคะ เราจะทำการตั้งวง มือขวา ตั้งวง มือซ้ายจีบ ท่าสอดสร้อย อ่า เริ่มที่มือขวา หนึ่ง เปลี่ยนมาเป็นมือซ้าย สอง ทันไหมคะ คุณครูเปลี่ยนแบบช้าๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าเมื่อกี้เราตั้งวงเริ่มมือขวามือของนักเรียนก่อนนะคะ มือขวาตั้งวง ไปช้าๆทีละมือเนาะ แต่เวลาปฏิบัติเข้าเพลงสองมือไปพร้อมกันนะคะ มือที่จีบคือมือซ้าย ตวัดไปตั้งวง มือที่ตั้งวงมือขวา เปลี่ยนมาจีบ สอง เหมือนเดิมค่อยๆสะบัด สาม สี่ ยืน จังหวะที่ห้าหมุน ห้า หก ขยับ แล้วก็เจ็ด หมดที่แปด นักเรียนสังเกตไหมคะว่าศีรษะคุณครูเอียงมือตั้งวง ถ้าตั้งวงเปลี่ยนปุ๊บศีรษะคุณครูก็เปลี่ยนเอียงตามมาด้วย แล้วที่เราเคยเรียนกันไปแล้วนาฏยศัพท์ การเอียงคือการกดไหล่กดเอว ศีรษะจะมาเอง แต่ถ้าหนูไม่ปฏิบัติตามที่เราเคยเรียนมา ก็จะเป็นแบบนี้ ลำไปสองรอบ รู้สึกเมื่อยคอ ถูกไหมคะ แต่ถ้าเรากดเอวกดไหล่ มันจะมาเองเลย เออ แปดจังหวะ เดี๋ยวเราลองทำพร้อมกัน สมมุติเรานั่งอยู่ แล้วก็สมมุติว่าร่มมันบังอยู่ แต่นี่ครูกลัวนักเรียนไม่เห็นนะคะ อ่ะ นั่งลงปุ๊บ วางร่ม สี่ ขึ้นเลย มือขวาก่อนนะคะ ขวามือของนักเรียนนะคะ ขวาหนึ่ง สอง ค่อยๆยืน สาม สี่ ห้า ตบเท้า ห้า ขยับด้วย หก เจ็ด ย่อ แปด ได้ไหมคะ อีกหนึ่งรอบ สมมุติว่าเรานั่งลงไปแล้ว วางร่ม สี่ เริ่มมืออะไรก่อนคะนักเรียน มือขวา หนึ่ง เปลี่ยนมือซ้ายนับ สอง ยืน สาม ยืน สี่ ตบเท้า ห้า ขยับด้วย หก เจ็ด แปด ได้ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าเพลงแล้วกันเนาะ ตั้งแต่แรกถึงท่านี้ก่อน พร้อมไหมคะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ นับจังหวะไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน ฟังเพลงนะ เตรียมตัวค่ะ หนึ่งวางส้นเท้า สอง สามใส่ลีลาไปด้วย สี่ ห้า หก เจ็ดเตรียมตัว หมดแปดหนึ่งสอง ยก หนึ่งชุด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเตรียมตัวนะ หมดแปด หนึ่ง สอง สามวางสี่ตั้งวงหนึ่ง สองยืนสาม สี่หมุนห้า หก เจ็ด แปด อ่าได้ไหมคะนักเรียนลองเข้าเพลงมันจะดูเร็วไปใช่ไหมคะเราเริ่มที่มือขวาก่อน ยืนสี่ห้าหกเจ็ดแปดค่อยๆขยับหันมาหน้าตรง เดี๋ยวเราค่อยๆฝึกซ้อมนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะต่ออีกท่าหนึ่งให้ไว้เป็นการบ้านฝึกซ้อมล่วงหน้าดีไหมคะอ่าสมมุติเมื่อกี้นี้ ร่มอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่าตรงนี้อาจจะสมมติว่าร่มอยู่หน้าเราแต่คุณครูจะขยับออกก่อนเพื่อให้หนูเห็นว่าเราปฏิบัติท่าอย่างไรนะคะ อ่าเมื่อกี้นี้ หมด ห้าหกเจ็ดหมดแปดพักเอวก่อนค่ะ เราจะย่ำเท้าเหมือนเมื่อกี้นี้เลยหนึ่งสองสามยกสี่ ท่านี้ปฏิบัติเหมือนตอนที่หันซ้ายหันขวาหันขวาหันซ้ายแต่เราจะต้องเคลื่อนตัวเองแล้วค่ะนักเรียนเพิ่มความงงให้นักเรียนนิดนึงเราต้องเดินรอบร่มของเรา ลักษณะการเดิน อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ขยับตัวออกมาทางขวา แล้วก็เดิน เดินรอบร่มของตัวเอง เดิน แล้วกลับมาที่เดิม อีกหนึ่งรอบ ยกมือขวาด้วยค่ะนักเรียน พอนักเรียนบางคนคุณครูบอกขวา ไปซ้าย บอกซ้าย ไปขวา นะคะ อ่ะ ยกมือขวา พักเอว แล้วลองเดินก่อนค่ะ ขยับตัวออกมา แล้วก็เดิน รอบร่มนะคะ อ่า ต่อมาเราจะมาดูส่วนเท้า เท้าก็คือเหมือนเดิม ย่ำเท้าขวาก่อน ตอนก้าวออกมาทางขวา ขวา ซ้าย ขวา ยก ยกเท้าซ้าย อีกรอบนะคะ ขยับตัวออกมาทางขวามือก่อน ขวา ซ้าย ขวา ยก ซ้าย นับเป็นหนึ่งชุด แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อการเคลื่อนตัว ซ้าย ขวา ซ้าย ยก ขวา นับเป็นสอง คุณครูเคลื่อนตัวแล้วนะคะ ก้าวต่อเลย ขวา ซ้าย ขวา ยก ซ้าย นับเป็นสาม ต่อเลย ซ้าย ขวา ซ้าย ยก ขวา นับสี่ ต่อ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย นับห้า ต่อ ซ้าย ขวา ซ้าย นับหก ต่อนะคะ ขวา ซ้าย ขวา นับเจ็ด สุดท้าย ขาที่ยกก้าวต่อ ซ้าย ขวา ซ้าย นับแปด อ่า ได้ไหมคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูส่วนมือด้วย เดี๋ยวเท้าเนี่ยเหมือนเดิม แต่แค่เราต้องเคลื่อนตัว เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนซ้อมอยู่แล้ว เรามาดูส่วนมือค่ะ จีบ มือขวาสูงขึ้นมานิดนึง มือซ้ายสังเกตมือ ไม่ได้อยู่ข้างกัน ห่างกันแบบสวยงามใกล้เคียง หลังจากนั้นม้วนข้อมือ หันข้างให้ดูก่อนนะคะ ม้วนออกเป็นตั้งวง เอาใหม่นะ จีบ ม้วน ออก อ่า เริ่มทางขวาก่อน หลังจากนั้นจีบ ซ้าย ม้วน ออก สลับเปลี่ยนข้าง จีบ สังเกตครูชมเอียงข้างไหน มือสั้นมือยาว นักเรียนต้องหัดสังเกตด้วยนะคะ ม้วน ออก จีบ ม้วน ออก เปลี่ยนข้าง สลับซ้ายขวาค่ะ ม้วน ออก อ่า เดี๋ยวลองส่วนมือกับเท้าพร้อมกัน ลองค่อยๆฝึกปฏิบัติอย่างช้าๆนะคะ เอาเราหันมา ห้า หก เจ็ด หมด แปด เพราะว่าเท้าขวาเหลื่อมอยู่ เก้าไปเลยค่ะ ช้าๆเนาะ หนึ่ง สอง สาม ยก สังเกตว่ายกข้างซ้าย มือซ้ายสั้น มือขวาสูง ไปต่อ หนึ่ง สอง สาม สองชุด สังเกตนะคะ ไปต่อ หนึ่ง สอง สาม นับ สาม ต่อ หนึ่ง สอง สาม นับ สี่ ต่อ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด และ หนึ่ง สอง สาม หมด แปด อ่า ในชั่วโมงนี้ก็จะมีอยู่สองท่าเท่านี้ที่ต่อให้ นั่นก็คือเรานั่งจากชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเราลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนนะคะ ตั้งวง เริ่มมือขวาก่อน แล้วก็ซ้ายแปดจังหวะ หลังจากนั้นถ้าใครยังรู้สึกว่าหนูไม่สามารถปฏิบัติมือกับเท้าได้ ให้ทำทีละส่วนก่อน มีเวลาให้นักเรียนฝึกซ้อมนะคะ โดยก้าวเท้าขวามาก่อน ขวา ซ้าย ขวา ยก ทำให้มันชินก่อน เท้ามันเป็นปกติเลย เมื่อเรายกเท้าข้างใดมา เราก็ต้องก้าวมันลงไปต่อ หนึ่ง สอง สาม ยก ก็ต้องก้าวมันลงไปนับหนึ่งเลย หนึ่ง สอง สาม ยก อ่า ได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองปฏิบัติเข้าเพลงอีกหนึ่งรอบเท่านั้น ตั้งแต่แรกจนถึงที่ต่อใหม่ แล้วหลังจากนี้ก็ให้นักเรียนฝึกซ้อมเอง ดีไหมคะ พร้อมไหมคะ อย่าเพิ่งงงนะ พร้อมไหม ถ้าพร้อมมาถือร่มมาเลยตั้งแต่แรก พร้อมนะ นับไปด้วยนะ คราวนี้ครูชมจะนับแบบเบาๆ ให้นักเรียนนับเอง เต็มตัว หนึ่ง ใส่เวลาด้วยสอง นี่นับเบาแล้วนะเนี่ย สาม สี่ หยุดจังหวะด้วยนะห้า บางคนไม่หยุดเลย หก เจ็ด หมด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเตรียมตัวนะ หมดแปด หนึ่งลงสอง สามวางสี่มือขวา หนึ่งซ้ายสองยืนสาม สี่หันห้า หก เจ็ดหมดแปดหนึ่งสอง ยกหนึ่งสอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาให้หมดจังหวะ หมดพอดี อ่ะเป็นไงคะนักเรียนจากชั่วโมงนี้นักเรียนของครูเริ่มงงแล้วซ้ายขวาซ้ายขวาหนูงงไปหมดแล้วทริคมีอยู่นิดเดียวค่ะนักเรียนนักเรียนจำท่าให้ได้ก่อนว่าท่าที่หนึ่งออกมาแบบนี้ นักเรียนจะงงซ้ายขวาเดี๋ยวเราค่อยปรับกันไม่เป็นไรจำท่าให้ได้ก่อนว่าออกอย่างนี้แล้วหมุนแล้วยังไงต่อ เอาล่มชูแล้วไงต่อจำเรียงท่าให้ได้ก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาเราสามารถปรับได้แต่ถ้านักเรียนยังจำท่าไม่ได้เรียงท่าไม่ถูกอย่างเงี้ยเราจะไปต่อยอดไม่ได้นะคะอ่ะยังไงชั่วโมงนี้คุณครูฝากให้นักเรียนซ้อมสังเกตไหมคะว่า ท่าแรกๆครูคิดว่านักเรียนน่าจะได้แล้วเพราะว่า เราปฏิบัติกันหลายรอบใช่ไหมคะอ่ะคิดว่าน่าจะจำได้แล้วจับจังหวะได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนท่าข้างหลังถ้ายังเข้าเพลงไม่ได้ ยังงงจังหวะ ทำช้าๆก่อนฝึกก่อน แล้วสิ่งสำคัญที่คุณครูขอเลย เมื่อนักเรียนฝึกซ้อมแล้ว นักเรียนจะต้อง feedback กลับมาหาคุณครู โดยการที่ต้องถ่ายคลิปว่าเราจดจำท่าได้มากแค่ไหน เราซ้อมถึงแค่ไหน เพื่อกลับมาให้คุณครูคอมเมนต์กลับไปว่านักเรียนควรจะปรับแก้ตรงจุดไหน ครูพูดเสมอว่าครูไม่ได้บอกว่าเรียนกับคุณครูแล้วต้องรำสวยทุกคน มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณครูมองเห็นถึงความพยายามของนักเรียนอยู่แล้ว อ่ายังไงชั่วโมงนี้อย่าลืมซ้อมปฏิบัติท่ารำแล้วส่งคลิปวิดีโอกลับมาหาคุณครูด้วยนะคะ รอตรวจอยู่นะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ